สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่ติดตามกันมานะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเหรียญกษาปณ์กันนะครับ เหรียญกษาปณ์นี้นะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่5นะครับ เป็นเหรียญ ขนาดราคา1 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะมีเก็บสะสมไว้อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ เก็บไว้นะครับ เพื่อดูนะครับ เพราะว่าเราสามารถดู โลหะนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินนะครับ สร้างด้วยโลหะเงินนะครับ ซึ่งมีเงินอยู่ 90% นะครับ ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิด นะครับ เหรียญนี้นะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่5นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่มีพระบรมรูปของรัชกาลที่5อยู่บนเหรียญนะครับ ซึ่งปกติก็จะเป็นรูป จันเสี้ยวนะครับ รูปของพระคลังรูปของอะไรนะครับ ที่อยู่ในเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับ ใช้คำว่ายุคแรกเลยดีกว่านะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักในเหรียญ กรุงสยามนะครับ เพราะว่าตรงบนเหรียญนะครับ สังเกตด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีชื่อ กรุงสยามอยู่นะครับ ในตรงนี้ นะครับ ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญกลมนะครับ ขนาด31 มิลนะครับ 31 มิลนะครับ ก็คือ3เซนกว่านะครับ ผ่านมาเนี่ย30 ก็คือ3เซนนิดๆนะครับ 31 มิลนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วมีการสร้าง อยู่หลายปีนะครับ ซึ่ง ในหลายปีนะครับได้สร้างออกมานะครับจำนวนก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อย่างบางรุ่นก็เป็นหลักล้านเหรียญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้แทนเงินตราในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ ต่างชาติก็ให้ความยอมรับ ขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่5ท่านก็ทรงมีสายตาสายพระเนตรที่กว้างไกลนะครับในการทำขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นยอมรับกับนานาชาตินะครับ ซึ่ง เราก็จะเห็นสังเกตเป็นตราแผ่นดินนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตราแผ่นดินนะครับ เดี๋ยว เรื่องรายละเอียดในเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงละเอียดกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูจำนวนการสร้างก่อนนะครับ ในจำนวนการสร้างเหรียญนะครับที่ผมมีอยู่นะครับ ของผมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นราคา1 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ การแยกเหรียญนะครับในปีพศนะครับสังเกตจากตรงนี้เป็นหลักก่อนนะครับ ก็คือว่ามันจะมีเหรียญนะครับที่ทำออกมานะครับขออนุญาตใกล้ๆให้ดูเห็นนะครับ ตรงนี้นะที่ทำออกมานะครับ จะมีรอสอกับไม่มีรอสอนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีรอสอเนี่ยเหรียญจะสร้างประมาณรศ95นะครับ ก็เลยไม่มีตรงนี้นะครับ แล้วตอนหลังมีการในหลวงรัชกาลที่5ท่านทรงโปรดว่าอยากให้มีการ ลงนะครับว่าการสร้างว่ามีการสร้างในปีพศไหนคือเหรียญเนี่ยสร้างในปีพศไหนหรือรศไหนเนี่ยท่านก็โปรดว่าท่านให้ส่ง ลงตัวรศไปในเหรียญเลยนะครับ ก็มีการใส่กันขึ้นมานะครับ ตั้งแต่รศ 120นะครับตัวเลขจะเป็นเลขไทยนะครับตรงนี้120แต่ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมหยิบเหรียญที่ไม่มีรอสอให้เนี่ยครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญที่ไม่มีรอสอนะครับก็คือเป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาครั้งแรกนะครับซึ่ง จำนวนการสร้างนะครับเยอะพอสมควรครับประมาณเยอะเลยนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้มันจะมีอยู่ อีกอย่างก็คือว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับมันจะมีการทำขึ้นมาครั้งแรกก็คือ ไม่มีรอสอเนี่ย ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมครับคราวนี้มันจะมีอยู่ว่าพอทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันมี พวกมิจฉาชีพนี่แหละเหมือนในวงการพระก็คือทำบล็อกปลอมขึ้นมานะครับพอทำบล็อกปลอมขึ้นมาเนี่ยก็ทำเขาเรียกว่าทำให้เกิดความไม่มั่นใจของประชาชนในการใช้งานนะครับก็เลยมีการเพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงเลข5นะครับเลข5ตรงนี้นะครับ คือมีการต่อเติมให้มันหางยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็ทำให้เหรียญรุ่นนี้มีอยู่2บล็อกก็คือ5สั้นกับ5ยาวนะครับซึ่ง เหรียญ5สั้นน่ะบล็อกเนี้ยนี่คือ5สั้นนะครับ5ยาวเหรียญจะยาวกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับตรงนี้พอดีผมไม่มีตัวอย่างเหรียญ5ยาวนะครับ5ยาวเนี่ยมีการสร้างเกือบ60กว่าล้านเหรียญนะครับที่ผมมีพอมีข้อมูลอยู่นะครับซึ่งเหรียญในรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับไอตัวที่ไม่มีรอสอเนี่ย ราคาจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับในยุคช่วงนี้นะ ราคาสภาพอย่างนี้นะครับ สภาพอย่างนี้นะครับก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับไม่แพงนะครับรุ่นนี้ไม่แพงเพราะว่ามีการสร้างออกมาเยอะเยอะพอสมควรนะครับตัวนี้นะครับมีการสร้างออกมาเยอะสมควรนะครับโดยดูจากตรงนี้นะครับ5สั้น5สั้น5ยาวเนี่ยไม่ต่างกันครับราคาไม่ต่างกัน ส่วนสภาพสวยๆนะครับถ้าเป็นแบบหางสั้นนะครับก็ อยู่ถึงหลักหมื่นต้นๆถึงหลักหมื่นกลางๆนะครับก็คือประมาณ 2-3 หมื่นนะครับถ้าสวยๆแบบไม่ได้ใช้เลยนะครับสภาพกิ๊บๆแต่อย่างของผมนี่ก็น่าจะหลักพันนะครับหลักพันไม่ได้แบบสวยกิ๊บเท่าไหร่นะครับเพราะสภาพคือเป็นเหรียญใช้จริงๆนะครับมีความเรียกมีการสึกของตัวเหรียญไปเยอะพอสมควรนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านขอบนะครับ มันไม่โฟกัสโทษทีครับ ค่อยๆกลับนะครับ นี่คือขอบเหรียญนะครับ ส่วนรศ.120ผมไม่มีนะครับที่การก่อสร้างนะครับ120นี้ก็ มีบล็อกเดียวนะครับคราวนี้จะมี121เนี่ย121ผมก็ไม่มีเหรียญตัวอย่างเหมือนกันนะครับ121เนี่ยนะครับ121เนี่ยจะมีสร้างนะครับสองแบบนะครับก็คือเป็น แบบตัวอักษรนะครับตัวอักษรที่อยู่ตามตัวตามเหรียญเนี่ย มี2ขนาดก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ ก็ทำออกมานะครับโดยพิมพ์ใหญ่ทำเอาก่อนนะครับก็พิมพ์เล็กพิมพ์โทษครับพิมพ์เล็กก็ ทำออกมาทำก่อนพิมพ์ใหญ่ทำมาตอนหลังนะครับซึ่ง ราคานะครับทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนี่ก็ไม่ต่างกันนะครับก็หลักสภาพอย่างนี้ก็หลัก 2-3 พันนะครับ ถ้าเป็น21นะ ส่วน22นะครับอันนี้เหรียญ22ผมมีนะครับนี่คือเหรียญ22นะครับเป็นเลขไทยตรงนี้นะครับสังเกตนะฮะ22นะครับก็จะมีอยู่บล็อกเดียวนะครับเหรียญนี้ก็สภาพอย่างนี้ก็หลักพันนะครับหลักพันประมาณ 3-4 พันนะครับ ขึ้นไปนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วก็ความหายากด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็รศ123 123นี่มีบล็อกเดียวนะครับมีบล็อกเดียวราคาก็ประมาณหลักพันเหมือนกันนะครับสภาพช้ำๆนะครับช้ำแต่ก็ไม่คือยังเห็นรายละเอียดอยู่ก็ยังพอมีราคานะครับแต่ถ้าเกิดช้ำแบบสภาพ มันลบเลือนไปหมดเลยนี่ก็จะลำบากคือไม่เห็นตัวอักษรนะครับไม่เห็นตัว รูปของท่านรัชกาลที่5นะครับ124นะครับ124ก็ราคาก็ ปกติครับประมาณหลักพันนะครับเหรียญชุดนี้นะครับจะอยู่ประมาณหลักพันเกือบทั้งหมดนะครับสภาพพอดูได้นะครับ แล้วก็125ที่ผมมี125อยู่ใช่ไหมแวบๆอันนี้ไม่ใช่ ผมไปดูเหรียญ125นี่ครับ125นี่คือเหรียญ1ปีรศ125นะครับก็จะมี ลักษณะนะครับต่างกันตรงนี้นะครับก็คือ125เลขนะครับ ใต้คำว่า1บาทบาท1ครับ นะครับเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่รศ126นะครับ126ก็คือตรงนี้นะครับ126แต่ว่าผมไม่มีตัวอย่างเหรียญนะครับซึ่งเหรียญจะมีขนาด31มิลนะครับจะเท่ากันทั้งหมดนะครับขอบก็จะเป็น ขอบเหมือนขอบเหรียญบาทที่เรารุ่น เหรียญ1บาทนะครับก็คือจะขอบเป็นฟันเฟืองนะครับ นี่ฮะมันจะเป็นฟันเฟืองนะครับตรงนี้ เนี่ยเป็นฟันเฟืองนะครับเพราะว่าทำจากโรงกษาปณ์ขึ้นมานะครับ ในตรงนี้นะฮะ ซึ่งในการทำ ขึ้นมานะครับก็มีการผลิตจากโรงกษาปณ์ของประเทศไทยเองนะครับซึ่ง เหรียญที่ทำมานะครับก็คือประมาณ 2,440 กว่า 44 45 นะครับโดยประมาณนะครับเหรียญที่ทำขึ้นมานะครับซึ่งมีการผลิตออกมาอยู่นะครับแต่ว่าถามว่ามีปลอมไหมผมก็ อย่างที่บอกว่าในยุคหนึ่งก็มีการทำปลอมขึ้นมานะครับมีการทำปลอมขึ้นมานะครับเพราะว่า มันมีพวกหัวเสนะครับหรือพวกเรียกว่า อยากได้เงินมาใช้นะครับทำขึ้นมาทำให้รัฐบาลก็เสียรายได้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดเหรียญกันทั้งหมดนะครับพอดีผมกำลังจะหาเหรียญที่สวยๆสมบูรณ์นะครับ นั่นเหรียญนี้น่าจะได้อยู่อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ ปี95รศ95นะครับเดี๋ยวผม ดูเหรียญดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเพราะว่า รายละเอียดเหรียญนี้ก็แต่ละรายละเอียดนี่มันมีความ หมายของตัวเหรียญอยู่นะครับซึ่งเป็นความหมายดีอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมหาเหรียญชัดๆ หน้านี้เหรียญนี้น่าจะชัดสุด เหรียญพอรศที่แพงที่สุดนะครับก็คือรศ120นะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะครับรศ120เนี่ยสร้างน้อยสร้างแค่ ไม่ถึง แสนเหรียญนะครับสร้างประมาณ 99,000 กว่าเหรียญนะครับราคา เหรียญนะครับถ้าแบบสวยๆสวยๆแบบกิ๊บๆเลยนะครับคือสภาพคือ UNC หรือไม่ได้ใช้งานเนี่ย ก็อยู่เกือบแสนหลักแสนกว่านะครับหลักแสนกว่าซึ่งน่าจะอยู่กับ พี่ๆมือ ที่รักสะสมนะครับหลายๆท่านในวงการนะครับผม ก็มีแต่สภาพ ไม่เยอะนะครับก็เป็นสภาพแบบเก่าๆนะครับเก็บกันมาตามนั่นนะครับคราวนี้ ในเหรียญนะครับเรามาดูในรายละเอียดเหรียญกันดีกว่านะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเงินนะฮะ เป็นเงินเก่านะครับซึ่งเราสามารถเอาไปเทียบกับพระนะครับพระเกจิพระเหรียญ ในอดีตได้ในเรื่องของตัวโลหะนะครับเพราะว่าความเก่าของเหรียญน่ะ อายุได้แน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเหรียญนี้มันจะดำนะครับถ้าสังเกตดีเห็นไหมครับมันจะมีความดำอยู่ตามขอบตามซอกต่างๆเนี่ยเพราะว่าคลิปที่แล้วถ้าพี่ๆท่านใดได้ดูก็จะเห็นว่าผมใช้ยางลบนะครับลบเอาตัว เขาเรียกว่าอะไรสิ่ง คราบเงินเนี่ยออกไปนะครับคราวนี้ยางลบมันก้อนใหญ่มันก็เลยลบไม่สะดวกนะครับพอลบไม่สะดวกปุ๊บเนี่ยตามซอกก็ยังจะดำอยู่นะครับถ้าจะให้ดีก็ใช้น้ำยานะครับแต่ถ้าเกิดใช้น้ำยาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขาวนะครับทำให้ดู เหรียญมันหลอกเกินไปดูใหม่เกินไปนะครับก็ทำให้มันขาดความ เขาเรียกว่าความสวยงามไปบ้างนะครับแต่อย่าไปใช้เป็นอะไรที่เป็นโลหะกัดนะครับผิวมันจะเสียนะครับในตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่5นะครับสมเด็จแล้วก็เป็นชื่อของท่านในตอนนั้นนะครับก็สมเด็จพระปรมินทรานะครับจุฬาลงกรณ์นะครับในตรงนี้แล้วก็มีดอกจันนะครับสองฝั่งนี่คือดอกจันนะครับสองฝั่งเลย ด้านล่างก็เป็นพระจุลจอมเกล้านะครับ เจ้าอยู่หัวนะครับในตรงนี้ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเหรียญชัดๆเนี่ยจะมีพวกตัวเครื่องหมายนะครับเดี๋ยวผมดูเหรียญไหนที่มีชัดไหม เหรียญหายากพอสมควรนะครับแต่ก็ยังพอมีนะครับจะมีพวกบ้างพวกอะไรตรงนี้นะครับตัวดอกจันนะครับ พอดีเหรียญมันสึกสภาพสึกไปก็เลยไม่มีนะครับ ในตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นตราแผ่นดินนะครับขออนุญาตกลับด้านหนึ่งซึ่ง ด้านหลังนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปก็คือว่าถ้าตรงนี้มันสร้างในปีรศที่เกิดตั้งแต่120นะครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นใต้นี้เป็นเลขไทยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า รัชกาลที่5นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะมี5สั้น5ยาวอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราก็ลองไปสังเกตดูสามารถเก็บสะสมได้ครับตอนนี้เหรียญราคายังไม่แพงนะครับยังพอหาเก็บได้ตามร้านนะครับแต่ก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีแท้หรือไม่แท้ไงเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับพอดีผมก็ยัง ไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าผมเอาเหรียญจากที่บ้านมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับแต่ดูน่าจะแท้แหละเพราะว่า สภาพก็คือไม่น่าจะทำนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับทุกอย่างมันก็ผิดพลาดกันได้ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่านะครับก็คือนิยมเรียกกันคือเหรียญกรุงสยามนะครับก็คือจะชื่อมีกรุงสยามตรงนี้ นะครับคราวนี้เรามาดูสัญลักษณ์ของตราแผ่นดินนะครับซึ่ง ในรุ่นนี้นะครับจะมีอยู่3ราคานะครับ เหรียญที่ทำออกมานะครับก็คือเป็นเหรียญ1บาทที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็เหรียญสลึงนะครับแล้วก็เหรียญเฟื้องนะครับซึ่งขนาดจะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นขนาดบาทก็จะ31มิลนะครับถ้าเป็น สลึงนะครับ ก็จะเป็น21มิลนะครับแล้วก็ถ้าเป็น เฟื้องเนี่ยก็จะ16มิลนะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวผม จะมีเหรียญ อยู่อีกเหรียญหนึ่งเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูนะครับเป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญสลึงเหรียญเฟื้องเนี่ยพอดีผมไม่ได้เหรียญติดมาด้วยนะครับซึ่ง ตราแผ่นดินนะครับตราแผ่นดินจะมี2สัญลักษณ์นะครับอันนี้ เป็นตราแผ่นดินเนี่ยนะครับตราแผ่นดินใหญ่นะครับไม่ใช่ถ้าเป็นเหรียญสลึงเหรียญเฟื้องเนี่ยจะใช้ตรา แผ่นดินนะครับตราแผ่นดินน้อยนะครับซึ่ง ลักษณะเหรียญตัวตราแผ่นดินเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับซึ่ง ตัวเขาเรียกว่าตัวชายพวกนี้จะหายไปนะครับจะหายไป จะเหลือแค่ตัวพระชัยมงกุฎนะครับแล้วก็โล่นะครับแล้วก็ช้างสามเศียรช้างเผือกนะครับแล้วก็ตัวละกิจที่อยู่ในนี้นะครับซึ่งอย่างก็จะมีความหมายของอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความหมายในเหรียญนี้กันนะครับว่าตราแผ่นดินใหญ่เนี่ยหรือตราแผ่นดินที่ เราใช้กันเนี่ยนะครับ มีความหมายว่าไงยังไงบ้างนะครับ ส่วนตราแผ่นดินน้อยนะครับที่ผม กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยยังไม่มีการนำออกมาใช้ในหนังสือราชการนะครับแต่ถ้าเกิด มีแล้วพี่ๆเห็นก็พี่ๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับจะได้รู้ว่า มันมีนะเพราะว่าข้อมูลที่ผมมีในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีการเอาไปทำเป็นหนังสือราชการ เลยนะครับเอามาแค่ทำเหรียญของรุ่นนี้เท่านั้นนะครับก็คือเป็นเหรียญ สลึงกับเหรียญเฟื้องนะครับคราวนี้เริ่มต้นเลยนะครับก็คือมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎ คือตรงนี้นะครับที่แผ่รัศมีนะครับ อันนี้นะครับมีความหมายถึงราชาธิปไตยนะครับในตรงนี้นะครับผม จักรตรีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับจักรตรีอยู่ใต้พระมหาชัยมงกุฎเนี่ยนะครับก็มาถึงราชวงศ์ของรัชกาลที่5นะครับในตรงนี้ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับคือกรอบนี้ตีเป็น3ห้องนะครับนี่คือเหมือนเป็นโล่นะครับสังเกตนะฮะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือ ไม่ก็ไม่เชิงจะมีเหมือน ติ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนห้าเหลี่ยมนะครับแต่แบ่งเป็น3ห้องนะครับ แล้วแต่เราจะมองว่าเป็น4หรือ5นะครับแต่ผมมองเป็น5นะครับ มองเป็น5ก็จะมีช้างเอราวัณนะครับช้างเอราวัณนะหรือช้างสามเศียรตรงนี้นะครับหมายถึงก็จะหมายถึงสยามเหนือสยามกลางและสยามใต้นะครับในสมัยนั้นที่มีการแบ่งสยามออกมาเป็น3สยามนะครับ ส่วนตัว ช้างเผือกนะครับช้างเผือกที่ยืนอยู่บนแท่นนะครับ ช้างตัวนี้นะครับมาถึงประเทศชาติของเรานะครับส่วนตากริดนะครับกริดและ ตากริดที่ไขว้กันนะครับตรงนี้นะครับอยู่ด้านขวา ของเหรียญนะครับ ตรงนี้จะหมายถึงประเทศมาลายูนะครับเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่5นะครับเรายังพวกเขาเรียกว่าอะไรแผ่นดินสยามนะครับเราก็ยังมีรวมของชาติลาวชาติของ ทางมาเลเซียยังอยู่ในประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีตามประวัติศาสตร์ก็เดี๋ยวค่อยไปค้นหากันนะครับว่าทำไมมันถึงได้หายไปนะครับแต่หลายท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ก็ปล่อยผ่านไปมั่งก็ได้นะฮะ แล้วก็มานะครับตาราชสีห์และโคชสีห์ถือฉัตรสองข้างคือตรงนี้นะครับ ฉัตรตรงนี้นะครับมาถึง กระทรวงมหาดไทยหรือมหาดไทยความผู้เป็นใหญ่นะครับทั้งฝ่ายพลเรือนและกลาโหมนะครับตรงนี้ก็คือเหมือนผู้ที่คอยปกปักนะครับประเทศราชนะครับในตรงนี้ปกปัก เขาเรียกว่าราชวงศ์ด้วยนะฮะ ส่วนสังวาลโทษครับส่วนสังวาลอยู่ตรงด้านนี้นะครับจะเห็นไม่ชัดนะครับสังวาล ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการนับถือพุทธศาสนานะครับแล้วก็เครื่องราชอิสริยยศ ของผู้ที่นับถือนะครับของจุลจอมเกล้านะครับผม ส่วน เขาบอกว่าเหรียญนะจะมีพระเขาเรียกว่า ภาษาบาลีนะครับ ถ้าผมเดี๋ยวผมหาเหรียญที่มันดูชัดๆหน่อย ผมไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงจุดไหนอ่ะ น่าจะจุดตรงนี้ครับผมเคยส่องเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เหรียญกล้องแป๊บนะครับเดี๋ยวจะได้มั่นใจกันได้ชี้ถูกจุด จริงๆมันจะมีนะครับจะมีภาษาบาลีอยู่บนโบเนี่ยเดี๋ยวผมหาเหรียญที่มีภาษาบาลีก่อน มันสึกไปหมดแล้ว หายากพอสมควรนะครับ ไม่น่าจะเห็นเนาะ อันนี้ดีกว่า อันนี้นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นภาษาบาลีนะครับถ้าพี่ท่านใดมีเหรียญสวยๆชัดๆช่วยถ่ายรูปมาให้ผมดูหน่อยนะครับผมก็อยากเห็นนะครับซึ่ง ในหนังสือที่ผมมีอยู่ก็มันเป็นภาษาที่เขียนว่าสัพพังเพสังสังขะภูตานังนะครับสามัคคีวุฒิสาธิกานะครับเป็นของ พระสังฆราชนะครับสานะครับแห่งวัดราชประดิษฐ์นะครับท่านได้ประพันธ์ผูกไว้นะครับซึ่งแปลความหมายไว้ว่าความพร้อมเพรียงนะครับของผู้ชนผู้เป็นหมู่ ยังความเจริญให้สำเร็จนะครับในตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับในตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องประดับที่อยู่ด้านหลังเครื่องชาชูปโภคเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นอันไหนนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามเหมือนกัน มันจะมีนะครับเป็นเครื่องประดับ ราชูปโภค ผมไม่มั่นใจถ้าพี่ท่านใดมั่นใจ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าอยู่ตรงไหนของเหรียญนะครับซึ่งผมจะมีเป็นเรื่องของฉลองคุยเป็นผ้าม่านอ๋อน่าจะเป็นตรงนี้นะครับผ้าม่านนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพวกอะไร ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่า พระแสงขันชัยนะครับฐานพระกรนะครับแส้นะครับ แล้วก็พวกพระบาทนะครับสองพระบาทจะอยู่ในเหรียญก็ถ้าพี่ๆท่านใดมีเหรียญสวยๆแล้ว สามารถชี้ตรงจุดที่ผมพูดได้ชัดๆกว่าผมก็พี่คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะฮะเพราะว่าเหรียญ คืออยากให้พี่ๆได้ศึกษาร่วมกันไปนะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้พอเราไม่ทำไว้เนี่ยสักวันมันก็จะหายไปนะครับไปอยู่กับ อะไรก็บางทีอาจจะจมน้ำหายไป ตกหายไปหรือถูกไฟไหม้ไปนะครับก็อยากให้พี่ๆช่วยกันเก็บข้อมูลกันไว้นะครับเพราะว่า วันหนึ่งวันใดเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตเหรียญพวกนี้จะกลับมามีราคาสูงไหมนะครับเพราะว่า เหรียญพวกนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจของคนไทยนะครับเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่9เราก็ ที่ทราบกันอยู่นะครับท่านก็เป็นผู้ที่ทำให้ประเทศชาติเจริญขึ้น มาเยอะนะครับ ทำให้อาณาประชาราษฎร์รู้จักประเทศไทยหรือกรุงสยามมากขึ้นนะครับ ในแต่ละพระองค์ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร สายพระเนตรที่กว้างไกลนะครับ เราก็ นะครับก็เป็นประชาชนคนไทยก็ ต้องศึกษากันไว้นะครับแล้วส่วนนี้ก็เป็นเหมือนที่ระลึกเก็บไว้นะครับให้กับลูกหลานเราในอนาคตได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับสามารถแปลงสินทรัพย์เป็นทุนให้กับตัวเองได้ในอนาคตนะครับถ้าเราเก็บของสวยของดีของแท้นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์หลายๆท่านบอกครับของสวยของดีของแท้นะครับก็สามารถแปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้นะครับเพื่ออนาคตของตัวเราเองนะครับเพื่อ อนาคตเราไม่อยากสะสมนะครับเราก็ เอามา จำหน่ายได้นะครับ หรือแปลงเป็นเงินทุนต่างๆได้นะครับ อนาคตเผื่อเราต้องการทำอย่างอื่นหรือเก็บสะสมอย่างอื่นนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามมานะครับ ส่วนมีคอมเมนต์อะไรที่ อยากเล่าสู่กันฟังก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นการศึกษาร่วมกันไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวผม จะไปที่ไหน จะ นำเสนอพระเกจิอะไรก็ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านจริงๆนะครับ สวัสดีครับ